สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวคู่ระหว่างวัยรุ่นหลักเขตนะครับ พบกับเด็กปั๊มนะครับ คู่นี้พบกันในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็พบกันที่สนามนานาภาคนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 1.1M นะครับ ชนกันทั้งหมด 3 ยกนะครับ คู่นี้นะครับ ก็มาเริ่มที่วัยรุ่นหลักเขตก่อนนะครับวัยรุ่นหลักเขตนะครับ สังกัดสอทพานสูงนะครับ ไก่ชื่อเจ้าริวมะนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกพ่อของเสี่ยบอลนะครับ ก็พ่อเป็นเจ้าแดงลูกนอกชนะมา 7 ไฟต์ 13 ตานะครับ ส่วนแม่เป็นลูกแดงราชสีห์ตัวชนะ 4 ล้านที่เทิดไทยนะครับ เจ้าลีมาขายให้ลูกค้าไปตั้งแต่ลูกไก่นะครับ แล้วก็เสี่ยบอลไปตามซื้อคืนมานะครับ เนื่องจากเสี่ยบอลเตะคู่เกิดเก่งนะครับ ก็เลยซื้อกลับคืนมานะครับ ให้ค่าตัวไป 20,000 บาทนะครับ แบบวัดดวงนะครับ ก็พอมาเลี้ยงแล้วก็เตะดูเห็นว่าเก่งนะครับ ก็เป็นไก่ยางเตะนะครับ เป็นไก่ตีหูตีตาตัวนี้นะครับ ก็เลยไปได้แข็งมานะครับ ก็ชนะมาอันกว่านะครับ ไก่ตัวนี้ไม่เคยเจ็บเลยนะครับ ชนะมาอันเดียวตลอดเลยนะครับ ก็เป็นไก่ที่ตีหูตีตานะเป็นไก่เก่งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อที่เด็กปั๊มนะครับ ไก่ชื่อเจ้าซีเลงนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นลูกเกิดของเซียเอ็มพาราไดซ์นะครับ ก็พ่อแม่เป็นของเซียเอ็มพาราไดซ์นะครับ เจ้าซีเลงนะครับโตมานะครับ จับเตะครั้งแรกก็เก่งเลยนะครับ ก็เป็นไก่บ้าตีนะเป็นไก่เร็วนะครับตัวนี้นะครับ เขาก็เลี้ยงอัดแข็งมาที่ซุ้มมานะครับ อันกว่านะครับ ก็ไม่จมอันมั่งนะครับ ล่าสุดได้แข่งที่บอลป่านะครับ ก็ชนะมาอันกว่านะครับ แล้วก็เลี้ยงออกชนไฟนี้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็น่าลุ้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ต้องการชมคลิปหรือต้องการชมถ่ายทอดสดนะครับ ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์เข้ามากันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ